อันนี้เราอยู่ที่ วัดป่าพุทธคยานะประเทศอินเดีย นะวัดนี้เราพัก พักอยู่ประมาณสองคืน วัดนี้จะพักอยู่สองคืน ตอนนี้เราเข้าที่พักเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการ อา ออกไป นะกราบ นะสักการะ
เอาไม่ไปเหรอ
นะ ไปท่องเที่ยว นะ คือจะไปวัด
โยมพี่ไม่ไปเหรอ
นะวัด พุทธญี่ปุ่น
เหรอ
นะวัดญี่ปุ่นนะแต่ เป็นพุทธของญี่ปุ่นอันนี้โยมพี่ไม่ไปใช่ไหม โอเคไม่ไปไม่ไปก็พักผ่อนคือ อาการไม่ค่อยดีก็เราก็พักผ่อนอันนี้คือออกประตูประตูวัดป่า
จะได้กี่พัน
นะโยมแม่บานเย็นโยมพี่ พี่เล็กนะโยมพี่รัฐไม่ได้ไปก็ พักผ่อน โอโยมพี่รัฐก็ไปเนาะ อืม ก็พักผ่อน ไม่ไม่ได้พักผ่อนนะไปด้วยกัน นะไปด้วยกันไปด้วยกัน <coughs> วัดวัดป่าพุทธคยานี่อันนี้ก็ ออกมาหน้าหน้าวัด หน้าวัดก็จะมองนี่นี่กำแพง นี่ในกำแพงเอ่อ ที่ที่เราเห็นนี่ก็ก็คือกำแพงพุทธคยา ล้อมพุทธคยาอยู่เจดีย์พุทธคยานะ วัดนี้จะติดกันนะติดกันกับ เจดีย์พุทธคยาเลยใกล้มาก แต่เราก็จะนั่งรถตุ๊กๆไป ด้านหน้าอันนี้คือขึ้นนั่งรถตุ๊กๆเพื่อจะไปวัด ไดโจเคียวไดโจเคียว พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ วัดไดโจเคียว นะวัดนะพุทธญี่ปุ่นในพุทธคยาอินเดียเราจะไป <coughs> ในพุทธคยานี้มีมีวัดมีทั้งวัดไทยวัดทิเบตวัดภูฏานวัดจีนวัดลาวพม่า และก็วัดพุทธใน ญี่ปุ่น ก็จะมีญี่ปุ่นอีก นี่เรามาถึงแล้ว เราตามมาถึงแล้วนี่องค์พระใหญ่มากองค์พระใหญ่มากเราก็กำลังเดิน เดินไปเพื่อจะเข้าไปสักการะกราบไหว้ นี่ แต่ แดดแรงมาก นะก็จะมีพระพุทธ ประติมากรรม แล้วก็มีพระอรหันต์ล้อมรอบนะไม่ว่าจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย แล้วก็มีพระ สาวกที่
จารย์ชยัน
ได้เป็น
จารย์ชยัน
พระหุสูตรต่างๆนะที่ที่ที่ได้รับการยกย่องแล้วนะ
จารย์ชยัน จารย์ชยัน ไปถืออันนั้นตู้ซอยพระอาจารย์
อืมอันนี้พระมหาสุริยาเป็นไกด์พาเที่ยวพา
อืม มันไปถือซอยเพิ่น
ไปแล้วก็บรรยาย นะว่าจุดนี้เป็นอย่างไรอย่างไรสร้างแบบไหน
หัวว่าสั่น หัวว่า
เนาะ
ใส่นะ
คนก็มาเยอะเหมือนกันนะคนคนมาหลายแห่ง อันนี้คือขบวนที่มาน้ำกันนี่ขบวนมาน้ำกันนี่สองรถบัสสองรถบัสกับนั่งรถ นั่งรถตุกๆมา ไล่กันมานี่หวยเอื้อนมาเบิดนั้นรถตุกๆอยู่แถวนั้น นะเขาเจ้าได้ออกงานเบิดเลย นะก็จะมีคนคนอินเดียมาเบิง นะเพราะว่าองค์พระนี่องค์ใหญ่แห้ง องค์พระ เพราะว่าเลี้ยวจากเจดีย์พุทธคยาก็จะเห็นองค์พระ นี่องค์นี่เฮาเฮา เฮาขึ้นไปหม่องหม่องสัน สันนั่นเฮาก็เลี้ยวมาเฮาก็จะเห็นแต่ว่าคันใจอ่าไปอยู่ที่ จุดพุทธคยาเจดีย์พุทธคยาจริงๆมันจะต่ำนะ แต่ว่าเฮาต้องขึ้นมาหม่อง หม่องพญานาค มองถึงคู่ว่ายังไง เฮาก็จะมองเห็น องค์พระองค์นี่ล่ะตอนแรกนึกว่าเป็นวัดไทยบ่แม่นเป็นวัดญี่ปุ่น นะพุทธญี่ปุ่นนะ เขาเจ้าก็มาสร้าง สร้างไว้ อาจจะก็อีกหม่องนึงเป็นหม่องท่องเที่ยวถือว่าเป็นหม่องท่องเที่ยวของ อินเดียที่ผู้ที่มาแล้วเขาก็มาสักการะกราบไหว้ได้คือกันเนาะเป็นพุทธคือกัน นะพุทธทั้งประเทศญี่ปุ่นเพิ่นก็มาสร้างบ่ว่าจะเป็นพม่าบ่ว่าจะเป็นลาว มา